งการผู้เขียนบท
เอ้า
ให้ผู้น่าสงสาร ให้ผู้
คันสิเว้า
พวกบริจาคเงินมาบอก
คันสิเว้า คันสิเว้าเฮาบ่มีสิทธิ์ห้ามเขาได้เด้บัดนี้เขาสิคิดจั่งใด เขาสิมองเฮาจั่งใด เฮาบ่มีสิทธิ์เด้เนาะพี่น้อง เขาสิว่าอ้ายเป็นโจรมาเฟียเด้ เขาสิว่าอ้ายค้ายาบ้า มันสิทธิ์ของเขาเด้ เพราะว่าอ้ายบ่เห็นตัวตนเขา แต่ว่าเขาเป็นผู้ใด หน้าตาเขาแบบใด
เอามา มา มาลง
กันเห็นหน้าเห็นตากันก็อยู่เมืองนอกเมืองนาพุ้น แต่หากันก็ยาก แต่โควิดก็พอแฮงแล้ว เอาเป็นว่าเฮาบ่อยากไปเสียเวลานำ
มันไปแล้ว บ่มีปัญญาใด บ่มีเงินเครื่องบิน
เอาเวลาไปหาเงินมาเลี้ยงลูกเฮาพุ้นน่ะ เฮาอย่าไปเสียเวลานำเขา อย่างน้อยเฮาก็มี FC ที่คอยให้กำลังใจเฮา ฮักเฮาก็หลาย อย่างน้อยเพิ่นก็เบิ่งเฮา เพิ่นก็ให้กำลังใจ
กำลังใจจากใครหนอ ขอเป็นทาน
ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณทุก
ให้ฉันได้ไหม
ว่าบ่าวเพชรมาไตร่ตรองนั่งคิดเบิ่งแล้วว่า การที่เฮาสิไปตอบโต้เขา การที่เฮาสิไปเว้าให้เขานะ มันบ่จบสิ้นดอกพี่น้อง มีแต่มันสิเพิ่มทวีคูณ ทางที่ดีเฮาจบที่โตเฮาเอง จบที่โตเฮานี่ล่ะ เขาเว้าก็ซ่างเขา เขาบ่ขี้คร้านเว้า เว้าหมดปีหมดชาติอยู่หั่นไก เขาเว้าอยู่หั่นล่ะ ตั้งแต่เฮาสิให้มุ่งมั่นเอาชีวิตรอดแต่ละวันก็ยากแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิคิดวางแผนจั่งใดไว้ให้ลูกพุ้นน่ะ หน้าที่สำคัญของเฮา
ตอนมาเอิ้นเพิ่นบักปากบาน บักหน้าหี บักหน้าแตก มีเบิดเขาด่าเพิ่น
เอา มันก็แม่นอีหลี
หน้าหี
<laughs> แล้วแต่สิว่า เออ
กูละงึดหลาย
แล้วแต่สิว่าเนาะพี่น้อง บ่โกรธบ่เกลียดแล้วก็แล้ว มีแต่ว่าเว้นหัวขวัญน่ะ แต่พี่น้องผู้เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นก็คิดเฮาในแง่ลบ เพิ่นก็ซังเฮา แต่คันผู้ใดผู้เพิ่นมองบ่าวเพชรออก เพิ่นติดตาม เพิ่นเบิ่งมาแต่ใดเท่าใด เพิ่นก็ว่า เออ ไอ้เพชรลาวเป็นจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้เด้อ เพิ่นก็รู้ ผู้เพิ่นมาทีหลัง เพิ่นบ่จัก เพิ่นเป็น FC ใหม่ เพิ่นอาจสิว่า หมอนี่นี่ เอาเปรียบเมียโน่นนี่นั่น มันก็เรื่องของเพิ่น อ้ายบ่มีสิทธิ์บังคับเพิ่น อ้ายมีแต่ว่าอ้ายมีหน้าที่กับเจ้ามุ่งมั่นหาเงินมาเลี้ยงลูกเฮาแค่นั้นแต่ละมื้อ เอาเป็นว่าบ่าวเพชรฮักพี่น้อง นี่ใน 200 คนที่เบิ่งไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นี่ อย่างน้อยก็ฮักเฮา 100 คนล่ะ ซังเฮาก็ 100 คนล่ะไป <laughs> อย่างน้อยก็ยังมีพี่น้องฮักอยู่ 100 กว่าคนล่ะ เอา เพราะว่าเฮาบ่มีสิทธิ์บังคับเพิ่นได้เด้
เอากินนมมาเนี่ย
ช่องอื่นสิออกมาด่าเฮาได้ เฮาก็บอกเพิ่นบ่ได้ เฮาบ่มีสิทธิ์บังคับ แล้วแต่เพิ่นอยากเฮ็ดบ่เฮ็ดก็ซ่าง เพราะว่าตัวตนเพิ่นเฮาก็บ่เห็น จักเพิ่นเป็นผู้ใด เฮาแม่นแต่เฮ็ดหน้าที่เฮาต่อไปนะ
อยากฮู้บ่
บ่ ขอ
ลองจ้าง จ้างทนาย
เบ้ย ถ้าข้อยสิซื้อกินก็ยาก
จ้างทนาย ยอมเสียเงินไม่ถึงแสนน่ะรู้เลยอ่ะ
เออ ผมไม่มีเงินแสนนะพี่
เงินล้านไง
<laughs> โอเคพี่น้อง โอเค แม่อยู่เท่าไหร่แล้วเนาะ
เอาแล้วลูกให้นะ
โอเคครับ